สวัสดีค่ะฟอร์ดน้ำตาลเพจนี้คนขายมีกล้ามค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่ง F หนึ่งห้าศูนย์ เมกานะคะพี่ๆหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ทำสีเป็นสีชมพูสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้จะบอกว่าไฟหน้านะคะนำเข้าเนาะ แล้วก็ไฟท้ายก็นำเข้านะคะ แล้วก็ใส่กับตัวยาง สามศูนย์ห้า Offset ลบสี่สี่ นะคะ แล้วก็ใส่ Hamer เข้าไปเพิ่มเติมในชุดแต่งนะคะ บอกเลยว่าหล่อเท่ดุดันไม่พอสายหวานด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมทีละจุดเลยว่าคันนี้น้ำตาลแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างทำไมมันหล่อแล้วก็มันใหญ่บึกบึนได้ขนาดนี้นะคะ มาเริ่มตรงกระจังหน้าเลยค่ะ กระจังหน้าทรง F หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้ตัวฟอนต์เป็นสีดำตัดกับขอบชมพูแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมไฟหรี่สามดวงสีขาวนะคะ ซึ่งกระจังตัวนี้ custom ใหม่นะคะ ก็คือทำขึ้นมาใหม่ แล้วก็มาแปลงเข้าไปตรงกระจังตัวนี้นะคะ จะไม่เหมือนกระจังที่เราเห็นทั่วไปเนาะที่เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะพี่ๆแล้วก็ฟอนต์ตัวนี้พี่ๆสามารถเลือกสีได้เลย ก็เลือกตามใจชอบเลยนะคะ ถัดมาด้านบนฝากระโปรงนะคะ ก็คือทำใหม่ทั้งฝาเลยนะคะพี่ๆเรียกว่าทรงเชลบี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ช่องนี่มีช่องระบายความร้อนแบบนี้ใช้งานได้จริงเลยนะคะ แล้วก็ผืนใหญ่ๆแบบนี้เลย งานทุกชิ้นนะคะ งาน custom พวกนี้จะเป็นงานไฟเบอร์เกรดพรีเมียมเลยนะคะพี่ๆ แล้วก็ด้านหน้า ตรงไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าวีแลนนะคะ ซึ่งไฟหน้าเนี่ยเรานำเข้ามานะคะ แล้วก็มาประกอบที่ไทยนะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้า ไฟเห็นไหมไฟเล็กๆห้าดวงแบบนี้นะคะ มีไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นแสงสีส้มนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าหล่อเด่นทั้งถนนเลยนะคะ แล้วก็กันชนหน้าตัวนี้ก็เป็นกันชนหน้าของ F หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit ตัวนี้เหมือนกันนะคะ งานไฟเบอร์เหมือนกันนะคะทำเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยมาพร้อมด้านล่างนะคะ เขาจะมีกันแคร้งด้านล่างเห็นไหมคะ แล้วก็ตัวหูลากตัวนี้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ของรถตัวเดิมเนาะ แล้วก็คันนี้มีเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวกล่องนี่ กล่องเรดาร์ตัวนี้นะคะ ก็ยังอยู่จุดเดิมใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ กล่องเรดาร์ตัวนี้ทำงานคู่กับเซ็นเซอร์ตรงกระจกด้านหน้านะคะ ช่วยในเรื่องรักษาระยะห่างจากรถคันหน้านะคะ จนถึงจุดหยุดนิ่งเลย แล้วก็จุดหยุดนิ่งไม่พอนะ รถคันหน้าไปรถเราเดินหน้าตามนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าอัจฉริยะมากๆเลยนะคะสำหรับออปชั่นของ ไวแทค ท็อปสุดขับสี่นะคะ แล้วก็มีกล้องนี่กล้องก็ยังคงอยู่จุดเดิมเหมือนกันนะคะ กล้องตัวนี้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะพี่ๆสามารถมองได้รอบรถเราเลยนะคะ มาชมด้านข้างตัวรถค่ะ ด้านข้างตัวรถพี่ๆสังเกตว่านะคะ เขาจะยื่นออกมาจากเสา A ใช่ไหมคะ ก็คือโป่งออกมาด้านข้างนั่นเอง ก็คือทำบอดี้ใหม่นะคะ แล้วก็มาประกบเข้าไป ออกมาประมาณ สี่ นิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็จะมีช่องตรงนี้ด้วยนะคะ ระบายความร้อนนั่นเอง ใช้งานได้จริงทุกอย่างเลย มาพร้อมซุ้มล้อบอดี้คิทตัวนี้ในชุดของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมไฮไลท์ช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างคันนี้ยกหน้าสองหลังสองนะคะ แล้วก็ใส่ปีกนกของโยงนะคะ สีแดงๆแบบนี้เลย ใส่ทำไมเพื่อช่วยนะคะ ปรับองศาของรถนะคะ แล้วก็ตั้งศูนย์ได้ปกติ แล้วก็จะไม่กินหน้ายางด้วยนะคะ ด้านในนะคะ ทำให้เราประหยัดเปลี่ยนยางนะคะ โอเค แล้วก็ตัวยางตัวนี้เป็นยางแอมนะคะ เอ ที วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ แล้วก็ซีรีส์ยาง สามศูนย์ห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ยางตัวนี้บอกเลยว่าเทพสุดๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็รับกับแม็ก ตัวนี้แม็ก ออฟเซ็ต ลบสี่สี่นะคะ ลายแอตลาสสีดำกลิบเงินแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งสังเกตว่าจะล้นออกจากซุ้มนิดเดียวไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าซุ้มล้อเขามีกระดาษใหญ่กว่าเดิมนั่นเองนะคะ มาชมด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ มุมกระจกตรงนี้ก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกันนะคะ ด้านข้างสติกเกอร์นี่เลย F หนึ่งห้าศูนย์ สีดำตัดขอบชมพูแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเข้าเซ็ตกับตัวกระจังนั่นเอง แล้วก็ใส่เพิ่มเติมตรงบันไดข้างนะคะ Hamer นะคะ รุ่น Shadow นั่นเอง รุ่นนี้จะมีไฟส่องสว่างตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาพี่ๆเปิดประตูนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ กันสาดข้างก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะราวหลังคาก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นสีบรอนซ์แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในรถนิดนึงนะคะสำหรับรุ่น ไวแทค ขับ สี่ นะคะพี่ๆ นี่เลย ภายในรถนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะคะ ทั้งฝั่งผู้โดยสารและก็ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็เล่นตะเข็บได้สีส้มทั้งคันเลย ไฟ ambient light สีฟ้ามีมาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่น ไวแทค นะคะ สามารถเปิดปิดได้แต่ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้เนาะ พวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าพี่ๆขับรถเร็วเนี่ยพวงมาลัยหนักขับรถช้าพวงมาลัยเบานะคะ คันนี้อย่างที่บอกนะ มีรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าด้วย จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะคะพี่ๆ แล้วก็หน้าจอกลางเป็นขนาด สิบสอง นิ้ว สามารถดึงไล่ Google Map ขึ้นหน้าจอได้เลย แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีด ให้กำลังแรงม้านะคะ สองร้อยสิบ แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรเลย แล้วก็เป็น โฟร์ wheel ด้วยนะคะ คันนี้เนาะ แล้วก็ roll bar นะคะ Hamer นะคะ รุ่น Warrior รุ่นนี้มาพร้อมไฟเบรกไฟถอยด้านหลังเลย เดี๋ยวมาชมด้านหลังนะคะ นี่โป่งออกมาอีกแล้วนะคะ เพื่อรับกับตัวโป่งด้านหน้านั่นเองนะคะ เห็นไหมเขาจะโป่งออกมาเท่ากับด้านหน้าเนาะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายนำเข้าเช่นกันนะคะ เหมือนไฟไฟหน้าเลยนะคะ เห็นไหมไฟท้ายก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะคะ พรีเมียมมากๆเลย แล้วก็ฝาท้ายก็ประกอบใหม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า body เราขยายออกไปด้านข้างแล้วใช่ไหมคะ ฝาท้ายเราก็ต้องทำใหม่เช่นกันนะคะ ฟอนต์ตัวอักษรก็สีเดียวกันเลยกับกระจังหน้านั่นเองนะคะ กล้องอยู่มุมนี้นะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเนาะ กันชนท้าย Hammer นะคะ รุ่นนี้รุ่น Nova Series นั่นเอง มาพร้อมห่วงลาก สอง ห่วงสีแดงแบบนี้เลย แล้วก็เซ็นเซอร์ สี่ จุดก็ยังคงใช้งานเหมือนเดิมทุกจุดเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit เมกานะคะ คันนี้เนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถแต่งแบบนี้ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ ฟอนต์ตัวอักษรสามารถเลือกได้ตามใจชอบนะคะ ก็อยากได้แบบนี้คันนี้นะคะ รุ่น โฟร์ Wheel ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ก็โทรหาน้ำตาลได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ นะคะ เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็แอดไลน์หาน้ำตาลได้เลยเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ